แล้วมาโอ้ได้ครับ
โอ้โหโดนไปแล้วครับ1-0ยังเร็ว
ดูนะครับว่า
ตั้งใจตั้งเตือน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 
ถึงบอลนี่
ใครบอกว่าอยากลงอยากลงอ่ะอย่าถอดใจนะ
7-0ครับ
หนึ่ง อ๋อเกิดวิดีโอตัวอ่ะถอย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 ครับ
แซวอาจารย์เนี่ยมันต้องไปอยู่ข้าง scoreboard เลย
ไอ้นี่ก็บอกไอทีมก็บอก ไอทีม80
เอาไว้บอกฮะหนาใครเล่น
1-10เนี่ย
เอาดูเพื่อนเขาก่อนเก็บข้อมูลจากเพื่อนเพื่อนพลาดตรงไหน เขาจะทำแบบนี้
ซับเด้ง แบบเล่น แล้วก็เข้าไป
ตอนนี้เขาหู้แล้วครับว่าเกมรุ่น12ปีนี่เขาขาดร้อยแล้วครับก็เลยให้เด็กๆได้ลงเล่น คือครบๆทุกคนครับตอนนี้ชุดแรกครึ่งแรกเจอไป 6-0 นะฮะ แล้วก็ครึ่งหลัง มีตัวสำรองหลายคนอยู่ฮะเดี๋ยวแบ่งกันลงครับ
ดูครับว่าไทย สักมาใจสักมา
ครึ่งละ7นาทีนะฮะ
โอ้โหว่ากันว่า เดี๋ยวนี้ วัดไทยวัดจริงนะฮะ
เรียกบอล
ตอนนี้ 7-0 นะครับ
สร้างเสริมสร้าง เคยเลย
เรียกบอลเป็น ลงเลย
สีมาก่อนนอรีบยิง
เอ้ยพี่พงษ์ครับดูเลยไข่ยังไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวจัดเตรียมลงเลยครับ
โอ้โห ครับ
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เล่นดีครับ
รุ่น 12ปีเหลือกี่คน
แต้มกับ
แต้มกับนีโอ เดี๋ยวลงนะ
จากนาทีโทษนะ
ป้องยังไม่ได้ลงนะ
เดี๋ยวฟุตบอลคู่ปิดท้าย
พี่ป้องยังไม่ได้ลงนะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
ครับ
พี่ป้องยังไม่ได้ลงเลยครับ
หืม
ถูกต้องนะฮะ
เอาปิงปองลงไปคนนึงอ่ะเปลี่ยนออก3คน
เปลี่ยนแผงหลังนะ
ใจสักมา
ในทีมงานแผงหลังเนาะ
แผงหลังเลย
มึงทำได้กูให้ล้านหนึ่งเลยอ่ะ
ทีมงานได้ดู สมาชิกใหม่เอานะ ยังแบบ
ยิงคนเดียวนะแม่ลูกเลยนะ เปิดกลางยิงเปิดกลางแบบเล่นโป๊ฟรีไฟเลย
เป็นยังคือมาหาประสบการณ์ด้วยกันก่อน แต่ละออนเขาปรับตัวเข้าหากันเร็ว
ต้องดูว่าวรวิทย์ พลิกทำได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับจี้ไปจี้ไปจี้ไปตะลุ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 ไปก็โหดูครับ ไม่ได้
วันนี้ครับน้องพีอยากจะร้องเป็นโก้นะร้องไปส่ง ลงไปหาประสบการณ์ก่อนนะเขาอาจจะได้โก้มคนหนึ่งก็ได้นะ
ถ้าเขาจะเช่าเขาต้อง
เราต้องเล่นแบบสมบูรณ์ด้วย
<laughs> เอาตัวใหญ่บังโก้ไว้ก่อน
โอ้โหนั่นคนเนี่ยเตะบอลแบบคน
เข้าบอล
ได้อ่ะ
หมด
โอ้ปัดแล้วแต่มันแบบพ้นนะครับน้องพีนะครับ
อยากเล่นตัวเลย
แล้วเวลาโดนยิงนี่จะให้จะห้อง
แล้วหัวเราะแทน
8-0
นี่ ได้อยู่ได้อยู่น้องพีได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ให้ประตูอีกคนละ
ดูไก่ๆนี่เหมือนติ้นสองเลยนะ
เหมือนติ้นเลย ตอน
ติ้นล่างโคน
ผมรู้ว่าติ้นเนี่ยผมตอนที่มันแทรกตอนแรก ผมรู้ว่าติ้นเนี่ย เปิดหลังมันไอ้อย่างว่า
โดนแม่มก็โอ้โห
เสียตู้ ไอ้นอนโหดเร็ว
โดนเป็นอันนี้เฉยเลยโดนเป็นแพนเค้ก
อาจารย์นะปอ อาจารย์นะปอ
บาสดันขึ้นมาบาส สั่งอยู่เลยละ ยากละ เซ็ตนี้ยาก
เดี๋ยวให้เราออนเล่นม้วนๆไว้ก่อนนะนี่ เอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ใจสั่งมา สองลง วรวิทย์ จับ
โอ้ ได้อยู่ผมดูทรงแล้วนะฝึกได้อยู่น้องพี่
ยิงเลย
ลูกเก่งของเขา
เอ้ย เอ้ยได้อยู่ โอ้
มานี่
ติ้นสอง
ยากนะพอมันมาซ่อมเนาะ มันมาซ่อมเพื่อการเดินเก่งเองเนาะ
ตัวหัวกิน ตัวหัวกิน
ยูสิบเขา
เอ้ยบอกโอ้แล้วหัวเราะตัวหัวกิน
เกมนี้โอ้เด็ดครับมาลุยมา
อืม
ไม่ได้ครับ โอ้โหวันนี้นี่ ว่ากันว่า
จริงมันโอ้นะตอนนี้มันตะกี้มันยังโดนเว้น
ดูนี่ครับว่า สี
อุ้ย
ผู้ปิดท้าย
แต่มันเป็นยาง จบตอนนี้เขา
ไม่พี่หมองเขาวะ
จบตอนนี้ฮะกับ น้องเขานี่
อันนี้เขาก็แตกแดนเหรอวะ
แต่เขาเอาหน้ามัน
เออ เอาหน้าตาอยู่ไง
เฮ้ยเชี่ยพูดเหนียว
อืม
กินล่างสอง
<laughs> ตินเหมือนดูตัวเองเล่นแล้วแหละ
เหมือนติ้นเลยอ่ะเพราะว่าตอนหันหลังอ่ะ
กินเหนียวกว่าแต่กินเหนียวกว่า กินล่างทองแล้ว
กูอยากเล่นตุย
ก่อนดารินอีกครั้งนึงครับก่อนดาริน
เรียบร้อย ลูกนี้ก็เหมือนตินเลย
7-0
แต่การตีนก็
10-0
นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ผมเองยังไม่ถูกเจ็บว่ะ ใช่เอาห้าบาท ซ้ายทำ
บ้านเป็นยังบ้านไหวก็
โอ้
เยี่ยมกระชาก
ผม
เยี่ยม
ครับ ไอคิวเล่นเม็ดยางครับไอหัวเขาเป็น ครับ ตีนเล่นเม็ดยางครับโอ้มันโดนหัว
เรียบร้อย
ตีนเล่นเม็ดยางครับ
11-0
ตีนเล่นเม็ดยางครับ
รู้สึกอะไร
ฮะ
กำลังเครียด เด็กกำลังเครียดกำลัง
ตีนเล่นเม็ดยางอย่าเต็มหัวเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มึงเล่นน่ะแล้วโดน
ครับครับยิงเลยครับ
ดูยาย
เต้นมาลงใส่หัว ไม่ใช่เขาหนอง
ไม่ได้ประตูมาคนนะ
ชื่อแต่ปตอนนี้มันชื่อใจกันนะ ใครชื่อเล่นชื่อเล่น บางนี่เหรอ
ต้องดูเลยครับว่ามาดูว่าคุณบอลอีก
ถึงเวลาละ ถึงเวลาละ7 นาทีละ โอเคเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ
นิ้วนิ้ว เดี๋ยวนิ้วมานิ้ว
ไปแทนนิโอ
แต้มสี แต้มสีแทนนิ้ว
ไปเลยลงด่วนเลย
แต้มสีแทนนิ้วเลขคนใครนะใครอีก
เอาอีกคนหนึ่งลงกัน
ปองปิงปอง
ปิงปองเปลี่ยนนู่น
น่าจะ 4-2 ผมว่า รู้สึกว่ากระโหกกระเพก
ชื่ออะไรอย่างก็ไอ้
บาด
บะ ปิงปองลูก
ปิงปองลุก เปลี่ยนกับบาด
ลองทาง11-0นะครับตอนนี้ครับเล่นขาจากตัวฮาเล่
การเปลี่ยนตัวอาจารย์
เดี๋ยวรอให้ลูกตายก่อน
มาดูจากว่านี้งัดมา
เขียว
แต้มสี
โดนลูกพาเขาไปโก้
สีสันตรงนี้ต้องดูแล้วครับ
ที่จริงปิงปองนี่ยืนหลังดี
เอาไปเลยไปวิ่งแทนบาสเลยเรียกบาสวิ่งไปบาสออกมา
เร็วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเพื่อน
โอ้โหอย่าไปไหน
บาสออกมา
ทำไมไม่เป็นไร
ไปช่วยกันก่อนเร็ว
กระโพกกระเพกละ ไม่ซ้ายเข้าเท่าละ
โย
มันไปซ่อม
เตรียมความพร้อมนะ
ไปยืนหลังเลยไปเปลี่ยนตัวพีมาเลย
หญิงเตรียมความพร้อมครับนักเตะหญิงเตรียม
โลโทถุงมือ
ไป
ความพร้อม
ตัวไอ้
ด่วนเลย
เสื้อเป็นเสื้อ
ไม่เสือนี่ได้อยู่แล้วไปเลย
โทถุงมือตัวไอ้
นักเตะหญิงเตรียมความพร้อม
พอถุงมือ
เฮ้ยโลถุงมือ
ดูนะ
ไปเลยไปเลย
ไอ้หมู่เพื่อนฝูงนี่ก็
พี่เอ้ยอย่าเพิ่งจาน
ไป
กรรมการครับจานครับเปลี่ยนตัวโก้ก่อน
อย่าเพิ่ง
เปลี่ยนประตูครับ
พี่
เปลี่ยนโกฮะนี่
พี่เปลี่ยน
ดีแล้วเยี่ยมมากครูได้โกใหม่อีกแล้วหนึ่งคน ฝึกได้อยู่เยี่ยม
ทางด้านของฟ้าประธาน จับตามองให้ดี
ว้า ยังไม่ปี
จับตามองให้ดีนะ
เอ้ยร่างโคลน
ชิดกันแน่ชิดกัน
โอ้โหว่ากันว่าจัง
เป็นประตูนะ
กระแพงแตก
ว่านี้
มากเลย
เลยวะ
เก่งมากเลย
ยิงเหม็นฮาเลย
ใช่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  อายุเท่าไหร่นะ
หาได้
โอ้สบายมากเลยเทนอีกปีนี้
หาได้ก่อนรับขารับ
สบายมากปีนี้ ต้องไปหาสนับเข่าเอาสนับเข่าใส่
นี้วัดใจเสริมสร้างเสริมใจเหล็กโอ้โหทางด้านของปองคุณฮาเร่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ เกมที่บอกว่าถูกใจใช่เลย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เกมนี้วัดใจวัดใจ เสริมสร้างเสริมใจเหล็กมาดู
อยากโวย
ลุยมา
ออกมานอกสนามออกมานอกสนามพี่ ออกมานอกสนาม
ได้ครับได้ครับ
เรามาลุ้นนะครับว่าเกมแข่งขันนะครับ ลุ้นต่อไม่รอแล้วนะครับว่าเกมแข่งขัน ลุยมาลุยมาลุยมา ใจสั่งมาลุย
เซฟด้วยสายตาแล้ว
ได้กิน
ชนเสานะ
รุ่นที่ปีชนะไง
ถ้าเขาชนะรุ่นไหนรุ่น
เยี่ยม
แต่รุ่นนี้เขาก็ได้
หาไหนบทหาบท
โปโลโปโลแต่บันนี้ต่อ เขาไง
เรียบร้อยครับ
และปิด
12 ลูกแล้ว
ให้ต่อนะฮะ12-0จากนี้ดูจังหวะ
หมดเวลาครับ ครบโหลพอดี <laughs> เอาไปขอบคุณโค้ชก่อนเร็ว
โอ้เฮาพูนไปหมดแล้ว
โอเคครับผมตอนนี้ถือว่ารุ่น12 ปีนะฮะ
มาใหม่ไปฝึกมาใหม่พวกเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แลกกันคนละรุ่นแลกกันคนละรุ่น
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญนักเตะหญิงครับนักเตะหญิงของทั้งสองทีมด้วยนะครับนักเตะหญิงครับ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
นักเตะหญิงสอง